สวัสดีครับ คลิปนี้ก็ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง ศรีสะเกษแมคโครซิ่งครับผม สำหรับใครที่เข้ามารับชมแล้วก็ ฝากกดไลค์ กดติดตามกดแชร์ให้ด้วยนะครับ อัปเดต บรรยากาศยามเย็นครับ ยังอยู่ที่เดิม แล้วก็ยังแข็งเหมือนเดิม โอ้ วางแรงเกินไป ก็มีพลาดบ้างครับ แต่ก็พยายามจะให้มันนิ่มเวลาเราเกาะอะไรมาอย่างนี้เนี่ย บางทีมันก็ แรงบางทีมันก็เงียบ เป็นมืออาชีพอย่างเขาไม่ได้หรอก เป็นแค่มวยวัดอยู่นี่แหละครับ ไม่ได้เป็นมวยค่ายกับเขาหรอก เอา อีกหน่อย แล้วตกหลุมมัน พังลงหมดนะเรา วางไว้เนี่ย แหลมๆเนี่ยตรงกลางมันเนี่ย เหรอ ให้เฮียตั้มผู้ขยันเข้าตรงกลางดีกว่า เฮียตั้ม สายจบ เอาตรงนี้เลย ชุ่มๆเลย นี่ฝั่งนี้มันจะชุ่มเพราะว่าน้ำมันมีน้ำ อาชีพขับแมคโครนี่มันก็เป็นอาชีพ ดีอาชีพหนึ่งนะครับ ถึงจะ ไม่มีหน้ามีตา แต่ว่ามันก็เป็นอาชีพที่อิสระ ถ้าเก่งแล้วเงินเดือนมันก็เยอะอยู่พอสมควรนะ แต่ว่าพูดถึงน้องๆรุ่นใหม่ๆผมว่า เรียนหนังสือดีกว่าครับ อย่าเพิ่งตัดสินใจว่าจะมา ทำงาน เลี้ยงโดยเลี้ยงตัวเองโดยที่ ไม่เรียน เรียนไว้ดีที่สุดครับ ถ้าพ่อแม่ส่งเรียนนะ เดี๋ยวมันจะมาเสียใจ ภายหลังนะครับ มันลำบากนะ อาชีพขับแมคโคร อาชีพขับรถทุกประเภทนั่นแหละ อาชีพรับจ้างนี่ลำบากหมดครับ ทางที่ดีเรียนให้มันจบ ถึงมันไม่ได้เป็นข้าราชการ แต่ก็มีงานสบายๆรองรับนะครับ แต่ถ้าเป็นข้าราชการได้นี่ ได้กินยาวเลยนะครับ เงินเดือน อย่าคิดว่าไม่เท่นะ เท่กว่านี้อีก เท่ดูดีครับ ถ้าใคร ถ้าใครสามารถเป็นได้นะ แต่ก็อยากให้ตั้งใจเรียนกันนะครับ นี่จาก ประสบการณ์โดยตรง ยังคิดย้อนกลับไปเลย น่าจะเรียนนะ มีวุฒิสูงๆหน่อย วุฒิปริญญา มันก็ไม่ใช่เสียใจหรอกครับ ว่ามันเสียดาย เสียดายโอกาส ถ้าจะไปเรียนตอนนี้ก็ไม่ได้แล้ว อายุเยอะแล้ว ไปเรียนกับรุ่นลูกแล้วครับ รุ่นหลาน ยังไม่ใช่รุ่นลูกหรอก ไปเรียนกับรุ่นหลานแล้ว ช่วงนี้ จังหวะนี้ อายุจะสามสิบแล้ว เรียนมีความรู้นี่ เขาก็ต้องการนะครับ ทำงานแบบนี้มันก็ดี คือ ไม่ต้องเรียนสูง ไม่ต้องไปเสียเวลาเรียน มาก็ได้ทำเลย แต่ว่าจะขับเป็นไหม จะทำงานได้ไหม เขาจะจ้างไหม ก็อีกกรณีหนึ่งนะ พูดถึงนี่ว่าขับเป็นนะ แล้วก็พรสวรรค์ใครพรสวรรค์มันเนี่ย ขับใหม่อย่างผมนี่ก็ต้องอาศัยความอดทนหน่อย บางงานเราก็ทำไม่เป็นครับ ทำไม่เป็น เจ้าของที่เจ้าของงานเขาด่าเขาว่าหน่อยก็ต้องทนนะครับ ลูกพี่จะว่างู้นว่างี้ก็ต้องทน น้อยใจหนี มันก็ไม่เป็นนะครับ กว่าจะมาได้เท่านี้มันก็ ไม่ธรรมดานะ ผมยังไม่เคยคิดเลยว่าผมจะได้ไอมาได้ถึงจุดจุดนี้ มาได้ยังไงก็ยังงง ตอนเด็กก็ยังได้แค่มองเนาะ ไม่มีใครเขาชวน ไม่มีใครเขาอะไรเลย ไม่มีใครเขาอยากให้มาเลย อยากให้มาหัดมาฝึกมาอะไร ไม่รู้จักใครเลยเจ้าของรถแมคโครนี่ รู้จักก็รู้จัก แต่ว่าเขาก็ไม่ได้ว่าจะให้ขับรถเขาง่ายๆนะ รู้จักก็รู้จักห่างๆนะครับ ไม่ได้สนิทอะไรกัน ทำไมไม่มาเนาะ ว่าพอแล้ว ว่ายังไง นั่นไง ใครรถใครมา ว่าแล้วทำไมจอด รถใครมา ซูมดูสิ อืม มีลายๆด้วย อ่ะ ซูมดูอีกหน่อย อืม อ่ะ เราไม่ได้ทำผิดอะไร เขาแค่มาตรวจสอบ อ่ะ คลิปนี้ผมก็ต้องขออนุญาตจบคลิปไว้เพียงเท่านี้ครับ ไว้เจอกันใหม่ คลิปหน้า คลิปนี้บ๊ายบายครับ สวัสดีครับ